สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการ
Nook GamerTV
Poom GamerTV และชีละชีวีไม่ใช่ละ
วันนี้ผมจะมารีวิว mod Windows 10 กันนะครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
สามารถลงใน บิว1 บิว2 บิว3 ได้นะครับ จริงสิ ส่วนวิธีการลงนะครับ ผมจะให้ Block Launcher Pro ไว้นะครับ
น่ารักคลิปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชิมิ
ตอนแรกกด อันสุดท้ายเลยนะครับ กดรูปประแจ แล้วก็อันสุดท้าย
ร้อนว่ะผมผ้าห่มเลย
สมมติคุณโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม
เปิดแอร์ยังร้อน ใช่ไหม
แล้วคุณกดอันนี้ คุณกดอันนี้ แล้วก็ไปที่นี่ แล้ว
Import
ไฟล์คุณดาวน์โหลด
Import
ไฟล์คุณอยู่ตรงไหนที่คุณดาวน์โหลด คุณก็เอาอันนั้น แล้วก็ กดคลิกไป
แล้วมันก็จะขึ้นมาเองครับ
คือคะ แล้วก็กดกลับ
อย่างนี้ค้างจะไม่รอด
มีเพื่อนของคุณพุ่มเกมเมอร์ทีวีบอกให้รีวิว mod นะครับ แต่ mod มันมีหลาย mod แล้วล่ะครับ แต่ผมขี้เกียจ
ใช่ฮะ เอาค้าง
นี่ครับหน้าตา
ส่วนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนคล้ายๆคอม
เรากดคลิกเข้าไปนะครับ
แต่ไอ achievement เราไม่ต้องเข้ามาไม่มีอะไร
อย่าเพิ่งค่ะ โอเค เราจะสร้างเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟทดลองไม่ใช่ละ มันสามารถเขียนไทยได้เลยนะครับ
ในคอมเป๊ะเดะ
ดูนะ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู ทดลอง ดูครับ Survivor ก่อนนะครับ แบบมีชีวิตก่อน แล้วต่อไปแบบไม่มีชีวิตนะครับ โอเค
ใช่ฮะ ใช่หรือ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพุ่มเกมเมอร์ทีวีไว้ให้นะครับ นี่ครับหน้าตาหัวใจดำมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็
ติดเกาะเลย ติดเกาะใช่ป่ะ
หลอดเลือดหันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค
คล้ายๆคอม
เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้ดูนะครับ
ไม่ achievement ยังไม่ขึ้นเหมือนในคอมนะ
นี่ครับ ให้คุณกดคลิก อย่างนี้ แล้วก็นี่ แล้วก็ดึงไม้ลงมา ประมาณนี้ แล้วคุณก็ ปึ๊บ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  นี่ เหมือนในคอมเลยนะครับ นี่ ปึ๊บ ใครที่เล่นในคอมเป็นน่าจะรู้นะครับ
ดาบ ทำดาบทำดาบ
ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย ดาบมาแล้วครับ เป็นไงครับ มอนนี้เจ๋งใช่ไหมครับ ไปดูโซน ไม่มีชีวิตกันบ้างนะ
ไอ้นุ ลืม option อะตั้งค่า ตอนแรกที่เข้ามาจะเล็กไม่ใช่หรอ
เออว่ะ
บอก
นี่นะครับ ตอนเข้ามามันจะเล็กแบบนี้ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ มันจะเล็กอย่างนี้นะครับ ให้คุณมาปรับเนี่ยไอ เนี่ย GUI นะครับ
เฮ้ยอันนั้นนะครับ
แล้วให้เลื่อนเป็น
ให้สุดเลย
ให้สุดเลยครับ แล้วมันจะ
มันจะเล่นแบบนี้จะถนัดกว่าแต่ถ้า ใครอยากเล่นภาพเล็กๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ ความถนัดหน่วย
โอ้ยกดผิดนะ
แต่ผมเคยเล่นแล้วแม่งโคตรยากเลยเป๊ะ
เวลาคราฟของอะครับ
ชักวาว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  เยโอเย
ใครอยากให้ผมรีวิว mod อะไรก็บอกมาได้นะ
ซีโดติดเดล ซีโดนินะ ซีโยเยใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้ฮะ
ผมเล่นเกมที่
คุณตั้มบอกแล้วนะครับ
โอเค
ซีโยอเนดาดู
โอเค ไป
อ๋อแล้วละ เรามาแคสตอนกลางคืน นุก อัพคลิปเสร็จยังวะ
ไม่รู้ดิ โอเค
มาดูกันนะ
หน้าตามันจะเป็นแบบในคอมชัวร์เลยครับ เตือน ของหน้าตาจะเปลี่ยนไป เป็นไงครับ นี่เวลาดึงมันก็จะมาเป็นอย่างนี้
มัน64เลยนะครับ เวลาดึงที ก็จะเป็นอันเดียวใช่
เออ น่าจะใช่ เหมือนในคอมมากเลยนะครับ นี่สามารถ นี่ได้เลย
ตัวเช็ค
เช่น
อ๋อ สรุปเอาไง
ค้าง มันก็ต้องมีการค้างเหล็กกันบ้างเลยครับ
เอาดาบมาด้วย ดาบปิกแอค ขวาน
โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ที่ขุดดิน ให้ครบเซตเลยอาวุธอะ
นี่
ส่วนอันนี้ก็โยนทิ้งไปเนาะ
นี่
อ๋อจะไปใส่ที่ซื้อเลย
อ๋ออ๋อ
เออ คอยยังชั่ว
นี่นะครับ ของผมอาจจะมีอาการแหลกขึ้นหน่อยนะครับ
โยนทิ้งเลยพวกไม้อย่างอื่น นุกสอนเขาโยนทิ้ง สอนโยนทิ้ง
นี่ครับเวลาโยนทิ้งคุณก็กดนี่แล้วก็ ปังเลยครับ
เคลื่องออกไปครับ ยังเขาตัวอีก
นี่
ถอด
ในนี้ก็ยังขับได้นะครับเป็นไง เจ๋งไหมครับ
สามารถ
อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์
และกด Subscribe
หรือติดตาม
ทั้งสองช่องทาง
Nook GamerTV และ
Poom GamerTV
สำหรับวันนี้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ย